โดยพิธีในภาคเช้าเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชน ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ทั้งยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนนั่งสมาธิ จากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่าง ได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และได้ถวายธูปเทียนแพ พานพุ่ม และดอกไม้ เพื่อถวายสักการะ เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง ต่อมาเป็นพิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตร ทวัช โกปร และกัลยาณมิตร ตัทธานี หานสนะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรแถวสอประเสริฐ และกัลยาณมิตรอานนท์จันทวงศรี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้พระเอกชัย กันตะปัญโย ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และแจ้งกิจกรรมงานบุญของวัดภาวนาซานดิเอโก เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ก่อนที่จะได้ตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธค่ะ